สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม body หนึ่งต่อสิบสอง จากค่าย Crazy Figure กันนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูพร้อมๆกันเลยครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ Unknown Party ช่องที่ใจเห็นเรื่องเดียวเกมของ
ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนผมหรือเปล่า เพราะว่า ผมอยากรู้ว่าข้างในอ่ะมันเป็นตัว body แข็งๆหรือเป็นซิลิโคนหรือเป็นยังไงข้อต่อเป็นยังไงมานานแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยนะ body ที่เป็นหนึ่งต่อสิบสองอ่ะหายากมากที่มันเป็นแบบเปลือยๆมาอย่างเงี้ย แต่ว่า เดี๋ยวนี้มีหลายค่ายที่จากจีนอ่ะเขาทำออกมาเยอะนะ อันนี้เขาเพิ่งส่งมาผมก็เลยแกะมาเป็นมือสองนะ เพราะว่ามือหนึ่งตอนแรกไม่ได้ pre ด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงดูหารีวิวก็ไม่มี ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะ ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงดีไหมก็เลยไม่กล้าเสี่ยง อันนี้ได้มาในราคาถูกก็เลยจัดมา เรามาแกะอุ๊ยอะไรข้างหลังวะ มีแถมกีตาร์มาให้ด้วยคนขาย อันนี้ไม่ได้มากลับมานะ เขาน่าจะแถมมาให้ เป็นกีตาร์หนึ่งต่อสิบสอง ข้างในเป็นแผง ด้วยความที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเป็น body เขาเอาจริงเขาทำมาเพื่อขาย body เป็นหลักนะ มือมันก็จะเยอะแบบนี้ครับผม แล้วก็มีเท้ามาให้ด้วย นี่เท้าขยับได้นะ เหมาะกับการส่วนใหญ่เขาจะเอามาวาดรูปเป็นเป็นต้นแบบในการวาดรูปร่างโครงอย่างเงี้ยว่า ตัวตัวร่างกายมนุษย์เป็นยังไงเขาก็จะใช้อย่างเงี้ย ถ้าเป็นพวกนักวาดนะ ส่วนใหญ่บางคนเขาก็ใช้ไอ้พวกอย่างเงี้ยเป็นต้นแบบเอา มีมือเปลี่ยน แล้วก็มีหน้าอกมาให้สามไซส์เล็กกลางใหญ่ เรามาลองดูครับเป็นซิลิโคนนี่ไง ที่ผมอยากรู้คือเนี่ย มันเป็นยังไง มันคือซิลิโคน นิ่มๆ โอเค งั้นถ้าเรามาดูทั้งตัวว่ามีซิลิโคนช่วงไหนบ้าง ที่สัมผัสก็จะมีช่วงตัว เอวเอวเป็นแข็งแข็งมือแข็งแข็งแข็งหมดเลย ตรงนี้ถ้าเกิดแบบ ใครทำสีเก่งๆก็ทำได้แต่ว่าผมเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างยกเว้นวาดหน้า วาดหน้าวาดตาอย่างเงี้ยไม่เก่งก็เลยว่าจะไม่ทำตัวรองเท้าให้ detail มาสวยอยู่นะ เป็นแนวออกกำลังกาย หัวเป็นไม่ใช่แม่เหล็กเป็นสวมเฉยๆ แต่สิ่งที่ ทุกคนอยากรู้รวมถึงผมด้วยก็คือในนี้มันจะมีอะไรซ่อนอยู่ไหม เดี๋ยวผมขอตัวไป ลองแกะ ตัวชุดมันออกก่อนแล้วกันครับผมว่า เพราะว่าดูจากเนี้ยมันน่าจะแกะยากต้องอาจจะต้องรื้อนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปแกะกันก่อนดีกว่าครับผม
A few moments later.
ไปแกะมาแล้วครับผมบอกเลยว่าถอดยากมาก ด้วยความที่มันเป็นเสื้อผ้ารัดรูปอ่ะ มันทำให้กว่าจะถอดออกมายากมากและด้วยความที่ตรงเนี้ยเขาเป็นซิลิโคนด้วย มันนิ่มๆใช่ไหมมันเป็นซิลิโคน มันก็จะเหนียวเหนียวแบบ คือการถอดเสื้อผ้ามันจะยากหน่อย ปุ๊บ แล้วเรามาดูที่ข้อต่อกันครับผม เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเอาจริงถ้าใครเก็บอันเนี้ยไม่คิดจะเอาออกมาเล่นเอาออกมาตั้งโชว์นะให้ระวังสีสีผ้ามันตกใส่เนื้อด้วยนะอันเนี้ยเริ่มเริ่มตกนิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวจะลองขัดดูว่ามันจะออกไหม น่าจะออกอยู่แหละเพราะว่ามันน่าจะยังไม่ไม่ไม่เป็นอาการนานขนาดที่ว่า สีมันตกเข้าไปในเนื้อผิว อันนี้เขาน่าจะใส่ตัวหน้าอกใหญ่สุดมา อันนี้เป็นตัวกลางอันนี้ตัวเล็ก ข้างในข้างในตัวเขาจะมี มีข้างในอีกชั้นหนึ่งนะเป็นแข็งๆเนี่ย คือมันจะนิ่มๆแค่ช่วงหน้าหน้าอก มาดูที่แขนครับผมตรงนี้ขยับได้แน่นๆเลย ตรงนี้ปรับได้ถือว่าอิสระมากเลยนะ ตรงนี้งอได้สองจังหวะ มือข้อมือโอเคข้อมือคล้ายๆฟิกมาอยู่นะ ปุ๊บ มาดูที่ช่วงขาช่วงขา ช่วงขา เขาซ่อนบั้นท้ายมาด้วยนะ มันจะมีโครงอยู่แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมพอว่าพอมันซ่อนปุ๊บมันจะดู ถ้าตรงถ้ายืนตรงอ่ะมันจะดูกลมกลืนหน่อยแต่ว่าถ้าเราไม่ยืนตรงอ่ะ พอมันหลวมปุ๊บมันจะมีโครงข้างในที่มันเป็นตรงเนี้ย มันแข็งๆใช่ไหมแต่ว่ามันมามันไม่ครอบคลุมหมด มันก็จะเป็นไตๆขึ้นมา เราลองท่าที่ ดูหวาดเสียวหวาดเสียวหน่อยว่ามันจะทำได้ไหม ก็ทำได้นะ แต่ว่าก็เสียวเสียวหักเหมือนกันนะ อืม ถือว่าโอเค ปึ๊บ ขาสองระดับเหมือนกันฝืดๆเลยอันนี้ถ้ายืนด้วยขาเดียวยืนได้แน่นอนเพราะว่าข้อต่อมันแข็งมาก ตรงนี้หมุนได้ โอเค จะเสื้อเนี่ยหาถุงเดี๋ยวหาถุงใส่ไว้แล้วก็เก็บ แยกไว้เลยเพราะว่า ดูทรงแล้วน่าจะ ถ้าใส่ทิ้งไว้อะ สีสีตกเข้าซิลิโคนแน่นอน ถ้าใครซื้อซื้อมาแล้วพวกชุดผ้าแล้วไม่ ไม่ได้เอาออกมาตั้งโชว์ที่เราเห็นตลอดอย่างเงี้ยหรือว่าไม่ได้เอามาดูมั่งบางครั้งอ่ะสีมันตกง่ายมากเลย เมื่อก่อนผมก็เก็บอย่างเดียวไม่เคยศึกษาเลยว่ามันตกได้หรือไม่ได้เห็นเป็นชุดผ้าก็อ่ะใส่ชุดไว้สุดท้ายจะเอามาเก็บขายต่อ สีตกเรียบร้อย นี่ผมตรงนี้เขาเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนเป็นแบบมีแว่นแต่โหเสียวหักมากเลยเพราะแว่นมันดูเปราะบางมากเลยอะ แว่นมันถอดได้นะ ลองใส่แว่นดิ ฟืบไม่ได้เป็นแบบเสียบเข้าหน้าเลยนะเป็นแบบกดลง โอเค ก็ถือว่า โอเคอยู่นะ สมส่วนดี แต่ว่ามันก็ ดูตันๆไปนิดนึง แต่ มันเป็นเหมือนกับหุ่นนักกีฬามากกว่า มันอยู่ที่ว่าเราเลือกอะไร ไม่รู้ ถ้าจำไม่ผิดมีหลายสีด้วยนะ แต่อันนี้เป็นสีแบบออกในเนื้อหน่อย แต่หัวนี่หลวมๆหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ใครอยากรู้ก็ที่กำลังหาซื้อมองหาซื้อหรือว่าไปเจอมากำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ให้คลิปนี้เป็นแนวทางก็ได้ครับผม เพราะว่า ผมก็คนหนึ่งอ่ะที่ หาดูรีวิวไม่มีใครรีวิวเลยว่ามันเป็นซิลิโคนหรืออะไรก็เอามาแต่รีวิวข้อต่อจุดขยับ แต่ไม่ได้บอกว่าไอ้ช่วงตรงไหนเป็นซิลิโคนบ้าง วันนี้เราก็ได้รู้ไอ้ตรงเนี้ย ที่จริงไม่ปิดก็ได้นะ แต่ว่า มันก็แอบมีร่องบางๆ ไม่ได้ชัดไม่ได้ทำเป็นร่องอะไรของผู้หญิงนะครับ เป็นแค่ขีดบางๆ ถ้าเกิดแบบเหมือนเอากางเกงในรัดๆมาใส่อย่างเงี้ยเป็นผ้าอย่างเงี้ยแต่เป็นเกงในก็อาจจะขึ้นร่องได้อยู่นะ แต่มันก็โอเค มันก็ถือว่า ได้มาราคาที่ถูกด้วยอ่ะ ถือว่าคุ้มแล้ว ถ้าเป็น body อย่างนี้เมื่อก่อนก็ เดี๋ยวนี้ก็ถ้าจำไม่ได้ว่าราคาตั้งต้นมันเท่าไหร่น่าจะเป็นพันมั้ง แต่ผมได้มาไม่ถึงพันก็ถือว่าถูกอยู่ หรือว่าอาจจะประมาณแปดเก้าร้อยมั้ง ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมวันนี้ก็ เอาสิ่งที่ตัวเองอยากรู้มาแชร์ให้คนอื่นดูด้วยว่าโอเคสรุปแล้วมันมาเป็นหน้าตายังไง งานดีไหมก็ใครจะซื้อก็ซื้อได้ครับ ต่อให้ซื้อราคาเต็มก็ไม่เสียหาย ถ้าเราจะเอามาเล่นกับตัวอื่นเป็น body เปลี่ยน วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมีอะไรมาให้ดูอีก ติดตามไว้แล้วกันครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมกับ Action Figure Body Girl จาก Crazy Figure กล่องนี้กล่องนี้ดูกันไว้นะ มันมีหลายสีนะ ดูดีๆนะ บางตัวมันอาจจะไม่ใช่สีที่เป็นสีเนื้อเป็นสีแทนก็ได้นะ วันนี้ไปแล้วครับ ของดีครับผม เจอถูกๆรีบสอยให้ไวครับผม